โอเคครับ สวัสดีต้อนรับสู่ช่อง Aceto Channel นะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้เราจะเข้าสู่เกมนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาทำการเล่นเนื้อเรื่องย่อยนะครับ ที่ที่ก่อนที่จะไปเนื้อเรื่องหลักในไลฟ์นะครับ ก็ลงช้าไปขออภัยนะครับ ก็เนื้อเรื่อง free time นะครับ ก็จะมีอยู่กันสองตัว แต่มันมีอยู่แต้มเดียวนะครับ ไม่มีอยู่แต้มเดียว คือเราต้องเลือกระหว่างเราจะไปจีบเอลีน่าหรือไปจีบไอ้ตำรวจลุงตำรวจคนนี้นะครับ เอาเราจีบลุงตำรวจคนนี้เราจะได้ stat เดอะสแตมอ่าได้อะไรเข้ามานะครับ แต่ถ้าเราจีบเอลีน่านี่เราจะได้อ่า effect support นะครับ เพิ่มขึ้นมา แต่ถ้าเราไปจีบตำรวจเราจะได้เข้าสถานีตำรวจนะครับหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็ง่ายๆเลยครับ เราไปจีบเอลีน่าครับ เพราะไรเอ่อคลิปนี้ก็คือการจีบไม่ได้จีบเอลีน่าสิเอ่อที่ว่าเราไปคุยกับเอลีน่ากันดีกว่านะครับ ก็หลังจากที่เราผ่านของแอนนิสแอนนิสไปไม่ใช่แอนนิสเอจิตป่ะแอนนิสไปแอนนิสกับเฟนลี่ไป แล้วก็น้องยูเมะไป ก็ช่วงเย็นมันก็จะมี free time ให้เล่นแต่ free time มันจะน้อยไปประมาณหนึ่งครับ มันเล่นแค่หนึ่งเนาะอ่ะเอเลเอเลน่าเลยครับ let's go ไป let's go จะแปลให้นะครับ จะแปลให้นะครับเอลีน่านักพากย์หลายคนน่าจะอวยเยอะคนนี้นะครับเฮ้อบางครั้งก็เวทเรชคาเฟ่ที่เป็นสิ่งที่หมอสั่งเอ้ยหมอสั่งฉันแน่ใจว่าจำเป็นต้องใช้มันหลังจากเอ่อกลางวันที่แล้วบ่ายๆนะดูเหมือนว่ามีลูกค้าไม่มากที่นี่ตอนนี้อ่าสมบูรณ์แบบเราไปนั่งที่โต๊ะว่างตรงนั้นกันเถอะเฮ้ยฉันทำเสียงนั้นได้อะอ่าคุณสบายดีไหมมีอะไรบางอย่างผิดปกติเหรอเออไม่ไม่ไม่ฉันสบายดี เอ่อเอ่อเอาล่ะพร้อมที่จะเริ่มการสัมภาษณ์ของเราแล้วยัง เอ่อ ใช่ฉันพร้อมแล้ว โอ้ อ่าเอ่อ มันไม่แปลให้วะอาจะว่าเธอกำลังคุยกับนิตยสารบางเล่มคืนนี้อืม ก่อนอื่นฉันอยากจะคุยเรื่องเหตุการณ์ทั้งหมดที่คุณแก้ไขในแอนเคอร์วิลเมื่อก่อนก่อน คุณทำงานได้ยอดเยี่ยมในการจับกุมผู้กระทำผิดในขณะที่กำลังเจรจากำลังเกิดขึ้น เอ้ยเจรจากำลังเกิดขึ้นงานของคุณมีส่วนสำคัญในคลี่คลายวิกฤตทั้งหมด เอ่อเอ่อฉันขอบคุณคุณแต่ไม่ใช่แค่ฉันเท่านั้นที่ดึงออกมันออกมาฉันอยู่ทั้งกับคนทั้งทีมฉันขอยืนยันว่าพวกเขาเป็นคนที่ทำให้มันเป็นไปได้จริง กอาการได้เลื่อนขั้นเป็นระดับ เอ ได้ผลักดันจุดนั้นกลับมาหาฉันจริงๆ อ่าเมื่อเราทุกคนมารวมกันตัวกันแล้วสนับสนุนซึ่งกันและกันเราจะประสบความสำเร็จได้มากกว่าตัวเราเองฉันอ่าฉันหมวกเป็นจริงในอ่าอาโคเอ่ออาโคอะไรสักอย่างเช่นกัน อ๋อน่าสนใจเห็นได้ชัดว่าคุณเป็นผู้หญิงที่เห็นคุณค่าของพื้นฐานในชีวิตและการงาน อ่าเกี่ยวกับครอบครัวของคุณอ่าตอนนี้เกี่ยวกับครอบครัวของคุณแน่นอนว่าพวกเราดำเนินธุรกิจ ธุรกิจผู้ผลิตขนมรายใหญ่ที่สุดแห่ง หนึ่งในเซเมล่าน่ะ มันชื่ออะไรนะสักอย่างหนึ่งแปลแปลยากจริงๆ <chuckles> อ่านั่นคือคำถามทั้งหมดที่ฉันมีให้คุณขอบคุณมากที่สละเวลาพูดคุยกับเขินคืนนี้ อ่าผู้อ่านของเราจะรักการเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่น่าสนใจที่คุณได้รับในเวลาว่าง อ่า <chuckles> มันเป็นความสุขของฉัน ฉันไม่คิดว่าจะมีอะไรให้ข้อมูลเชิงลึกมากนัก แต่หากผู้อ่านของคุณชอบมัน ฉันยินดีที่ได้พูดคุย อ้อแถมยังบอกต้องบอกด้วย คุณดูสดใสอย่างแน่นอนเช่นเคย ฉันรู้ว่าฉันเคยถามคุณมาก่อน แต่คุณยินดีจะตีพิมพ์โฟโต้บุ๊กกับบริษัทของเราไหม ฉันคิดว่าคุณควรพิจารณามันจริงๆ เอ่อฉันขอโทษจริงๆ แต่ตามกฎแล้วฉันปฏิบัติเสธข้อเสนอแบบนั้นเสมอ มันไม่มีอะไรเป็นส่วนตัว นั่นเป็นความอัปยศฉันไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นการดีต่อยผู้คนไม่สามารถเข้าใจคุณได้เพียงพอ อย่างไรก็ตามฉันจะปล่อยคุณไปตอนนี้ฉันใช้เวลาของคุณไม่มามากพอแล้ว เพลิดเพลินไปกับช่วงเย็นที่เหลือของคุณ เจ็บคอหนักชิบหายเลย เฮ้ย อ่านี่โกโก้วานิลาของคุณน่ะ อ่ะฉันไม่ได้สั่งอะไรแบบนั้น อ่าคุณไม่ได้ทำแต่ลูกค้าที่นั่งโต๊ะถัดไปทำเอ้ยไม่ได้ดิอ๋ออ๋ออันนี้อันนี้มันแปลบาบาเอาใหม่เอาใหม่ อ่าคุณไม่ได้สั่งอ่ะแต่ลูกค้าที่นั่งโต๊ะถัดไปสั่งเขาขอให้ฉันให้คุณหนึ่งแก้วน่ะ เอ่อแนวคิดสำคัญเบื้องหลังเรื่องนี้มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยไม่ได้คิดภาพคิดใหญ่ฉันรู้ว่าคุณชอบโกโก้วานิลาแค่นั้นเอง เฮ้ยคุณคิดว่าฉันอายุเท่าไหร่ เอ้ยถ้าคุณไม่ต้องการมันฉันยินดีรับมันการการเป็นกอบการเป็นการทัวร์นะ เฮ้ยฉันไม่ได้บอกว่าจะไม่มีวัน คุณไม่ผิดฉันคงยังคงชอบสิ่งนี้อยู่มันเป็นรสชาติที่ผ่อนคลาย อาเลน่ามันล้อเลียนฉันเสมอเลยและอ่าบอกว่าฉันยังเป็นเด็กทุกครั้งที่ออกไปดื่มข้างนอก อ่ะ อืมฉันคงต้องตกใจกว่านี้ถ้าเขาไม่ทำนะ อ่าจากนั้นคุณก็เป็นสาวโปสเตอร์ของกิวในทุกวันใช่ไหมล่ะนี้ใช่ไหมล่ะ อ๋อคุณให้สัมภาษณ์นิตยสารไปกี่ฉบับในฤดูนี้ฉันหลงทางเอ้ยฉันหลงทางแล้วแหละ อืมมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ฉันรู้ว่าการเลื่อนระดับภารกิจของกิวจะเป็นส่วนหนึ่งของงานเมื่อฉันยอมรับการเลื่อนระดับเป็นระดับ A สำหรับบางสิ่งที่ไม่ใช่เรื่องใหญ่คุณคงดูเหนื่อยกับการแบกมันออกไป คุณอาจจะทำตัวเจ๋งๆร่วมกับคนอื่นได้แต่คุณไม่สามารถหลอกฉันได้นะเอเลน บ่อยครั้งที่เรื่องพวกนี้เกิดขึ้นกับคุณลึกๆแล้วฉันรู้ว่ามันไม่ง่ายเลย เนี่ยทำไมมันจอดับไปเนี่ย ฉันจะยินดีมากถ้าคุณไม่พูดเหมือนคุณเข้าใจว่าฉันมาจากไหนแวน ไม่ใช่หลังจากที่คุณได้คุณจากไปตลอดหลายปีที่ผ่านมา เอ้ยคุณทูนั่นผิดบทไอ้อันนั่นผิดไปแล้วฉันเสียใจฉันขอโทษ คุณไม่จำเป็นต้องขอโทษฉันไม่ได้ขอให้คุณทำแบบนั้นเลยแล้ว คุณควรกังวลเกี่ยวกับตัวเองให้มากขึ้นก่อนและที่สำคัญที่สุด คุณมักจะปะฝุ่นงานของคุณให้อยู่กับงานขอบเขตของกฎหมายอยู่เสมอคุณเป็นคนฉลาดและมีความสามารถแวนคุณสามารถทำสิ่งอื่นได้มากมาย เฮ้ยฉันสบายดีกับชีวิตของฉันในฐานะสเปเรนการมันเป็นสิ่งที่เหมาะกับฉันที่สุดแล้วในหลายๆด้านนะ ถ้าคุณบอกดังนั้น สาวๆที่ทำงานที่คุณชื่อว่าเอนนิสและเฟรนลี่ใช่ไหมอย่างน้อยก็รักษาสองคนนั้นให้มันพ้นอันตรายใช่ไหมล่ะ เอ่อฉันจะทำสัญเอ่อฉันจะทำสัญสัญญาถ้าเรื่องว่าว่าเข้าโจมตีแฟนๆจริงๆฉันก็จะเป็นยืนข้อออกมาจากการมันไม่มีทางใดทางหนึ่ง ฮ่าพูดแบบนี้ก็อีกสิ่งหนึ่งที่อยากให้คุณทำเหรอ เอาล่ะฉันจะออกเดินทางแล้ว ขอบคุณสำหรับเครื่องดื่มฉันรู้สึกดีขึ้นมากหลังจากสดชื่นขึ้นมา ไม่มีปัญหาเลยราตรีสวัสดิ์นะ เฮ้อเดาว่ามันคงไม่ต้องใช้เวลามากกว่านั้นที่มาในการซ่อมแซมสิ่งต่างๆกับเธอมีเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่เลยล่ะ โอ้ยถ้ามันช่วยให้เธอผ่อนคลายและรู้สึกดีขึ้นก็หลังจากการสัมภาษณ์ครั้งนั้นนั้นก็นับว่าคุ้มค่าใช้เงินไปอย่างดี เฮ้ยเพื่อนฉันยุ่งยากกับคู่คุยฉันปล่อยให้มันเย็นงั้นไม่ค่อยถูกใช้ไปที่นั่น
一応礼は言っておくわ。でも
แต่ไม่ติดนะเนี่ย
調子に乗らないこと。
ไม่ติดแล้วเนี่ยโอ้โห
いいわね。
โอเค โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับก็ เรียกว่า magazine ของเอลิน่าแล้วกันนะครับ ก็อ่าล่ะครับไว้เจอกันกับอ่าเกมนี้นะครับ ในเนื้อเรื่องต่อไปนะครับก็รอติดตามชมนะครับก็วันนี้ขอตัวไปพักก่อนนะครับไว้เจอกันนะครับกับ live stream ของเกมนี้นะครับผม บ๊ายบาย